สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ตอนนี้กะอยู่แคมไฮนาเนาะพี่น้องพามาหาหลอกคุจิโหลเนาะนี่สิคุจิโหลมาขายเนาะพี่น้องถือของมาแต่บ้านเพราะว่าเขาเจ้าซื้อจิโหลแล้วเนาะร้อยต่อเจ็ดสิบบาทเนาะพี่น้อง จิโหลแมงขนูนร้อยต่อเจ็ดสิบเขาเจ้าเอาไปขายอยู่ฝั่งไทยเพราะว่า อยู่อำเภอเซนุมานนี่เขาเจ้าเปิดด่านแล้วเนาะพี่น้องคนลาวก็ความไปได้ไปตลาดไปอีหยังก็ไปได้เนาะแล้วเขาเจ้าก็เลยเอาเครื่องของไปขายพวกเฮ็ดพวกจิโหลเนี่ยไปขายอยู่ฝั่งไทยเนาะเพราะว่าไปขายอยู่พุ่นน่ะ ทั้งพุ่นน่ะแพงนะพี่น้อง แล้วก็เขาเจ้าเลยสั่งซื้อแล้วเขาเจ้าก็สิไปขายจักเขาเจ้าขายในใดนี่ก็บ่แน่ใจเนาะ เพราะว่านี่ก็เคยไปอยู่ตลาดบ้านอำเภอเคยไปเทื่อหนึ่งเนาะไปกับเขาป่าเนาะพี่น้อง อยากไปอยู่แต่ว่าเงินเฮาก็บ่มีค่าเรือค่าด่านขึ้นไปอีกเนาะพี่น้องแต่ก็บ่แพงดอกประมาณ ค่าเรือไปนี่ก็ประมาณห้าสิบบาทเพื่อค่าด่านก็ยี่สิบบาทหรือห้าสิบนี่แหละเนาะพี่น้อง เฮาก็ยังบ่ได้มีโอกาสไปอีก เพิ่นเขาเจ้าเฮาก็เปิดวาง เลื่อนวางก่อนนี่เนาะ แต่คนก็ไปหลายแบบเขาเจ้าขวามไปซื้อเครื่องของมาขายอยู่พี่เนาะพี่เนาะ ส่วนหลายเครื่องของก็เอามาแต่ไทยพู้นแหละเขาเจ้าขวามไปซื้อเขาเจ้าเปิดแล้วก็มันไปง่ายมาง่ายเลยเนาะพี่น้องหาเครื่องหาของไปขายอยู่ฝั่งไทย เดี๋ยวนี้ก็สิหาหรอกคุดจิโหลเนาะจักสิได้จักร้อยเนาะพี่น้องคุด <laughs> คุดคนเดียวแม่เพิ่นเมื่อบ้านเดี๋ยวเพิ่นออกมาแม่เพิ่นก็สิคุดคือกันเนาะพี่น้องนี่คุดหลาดงัวนํเพราะว่าบ่มีไผเผาเนาะคุดแถวแคมนี่แน่เมืองตากะน้ำยานงัวมันมาตูน เดี๋ยวนี้สิคุดแน่นี่เนาะครัวนี่นี่ครัวบักใหญ่นี่ <laughs> มาเห็นไหวเลยแถวนี้ก็มีอยู่พอมีอยู่พอจิโลนะ สิบ่ได้บ่เนาะพี่น้องร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็ได้ละเจ็ดสิบบาทพอได้ซื้อบัตรเติมเงินเนาะพี่น้อง เน็ตกามบัตรมีบัตรบ่มีลงคลิปก็ยากเนาะพี่น้องไพ่ดับเลยมันบ่มีสัญญาณเนาะแล้วก็เลยเมื่อคืนนี่นะไพ่ดับ ไพ่ดับเลยบ่มาเลยสัญญาณก็ลงคลิปยากยาก เดี๋ยวนี้สิขุดจิโหลก็เนาะพี่น้องมัน ขุดสองสามบาทหนึ่งเนาะพี่น้องหอบ่เลิกสามตัวนี้ ตัวเลิกตัวตื่น ใหญ่เติบเลยเนาะ ใหญ่แหน่เลย พี่น้องมันมีครัวอยู่แถวนี้นี่ก็สิขุดแถวนี้นะพี่น้อง ไม่ห่ม แล้วก็แน่มึงตะกะน้ำเนาะตะกะหากันอยู่พู นี่สิมาหาขุดกิโลแถวโกกมะขามเลยพี่น้องครัวมันลายอยู่เนาะแถวนี้ พ่อกับแม่เพิ่นฮักก็มาเนาะพี่น้องพวกเพิ่นเขาเมื่อซื้อพุยเนาะ ซื้อพุยซื้อน้ำมันมาไว้ เฮาหาก็มาแต่กกขอ <laughs> ว่าสิตั้งใจกุดจิโหลเพิ่นว่างัวมันมา ก็นั่งเผางัวก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิหาขุดแถวนี้แหละควายมันมีอยู่ ควายหลายเติบเนาะแถวนี้ก็ นี่ขุดขวนี่เนาะพี่น้อง มาหากวิทเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็สิไปขุดกับแม่เนาะบัดนี้ นี่หาขุดแถวสวนนี่เนาะพี่น้องสวนสวนหมากหนาดหมากนี่เนาะโผเพิ่นเอามาปลูกเนาะพี่น้องมันก็เป็นพอได้กินอยู่เนาะหมากหนาดก็ได้ หาถือทางนะเนาะสิไปหา <laughs> คันเห็นเฮ็ดเฮาก็เอาเฮ็ดใส่ทาง ให้ใส่ทงยางก็ยามันแตก ไม่ใช่ อีหยัง บ่เห็นหามาเลย นี่เพิ่นขุดก่อนแหล้วเนาะพี่น้อง แดดอะไร ตอนนั้นน่ะคือว่าครึมๆเนี่ยนะบัดนี้แดดออกเลย หมวกก็บ่ได้เอาซับ ยังใช่แม่ แม่เป็นหาเฮ็ดน้ำคุดกิโลน้ำนะพี่น้อง หน่อไม้บงเนาะอันนี้นะก็หน่อไม้บง
พูดพูดพูด
<laughs> พูนพูนพูน จากในเฮ็ดหยังเลยทำไมเขาบ่เห็นนี่ เห็นแล้ว เฮ็ดหยังเจ้ากองไว้นะ เฮ็ดน้ำเออเฮ็ดกอ เฮ็ดกอบ่แม่ เฮ็ดหยังอันนี้ โอ้ย เฮ็ดกอเฮ็ดขา เฮ็ดถ่าน เฮ็ดถ่านอะไรดำๆนะอันนี้สวนหมักหนัดตรงนี้เนาะ สวนหมักหนัดสวนหมักนี่ แม่คัดโถง มากับไปใส่กับไปน้ำหลังไปเป็นพูงเลย สมุนหน่อย นี่มันมีหมากนี่แม่คือพวกอะไรแม่หมากซุกมันนะแม่ เออเป็นขู่หมากเป็นขู่โกกอยู่เนาะผู้ หมักหนัด แล้วเราขอไปคุดได้แล้วแม่ค่ะแม่นะ หรือไว้ไว้คุดย่ามนะบ่แม่
ขอไปพูดงานแล้วค่ะวันนี้
ไม่คุดจีเหรอนี่ก็ได้เออเออเออซอยด้วย ยังกอหัวฮะนี่ <laughs> นี่ซอยเอานะ นี่พี่น้องหมักหนัด
ไปปล่อย
ยังเอาไปปล่อยนะ
ไปขาย
อืมงูพี่น้อง งูยังฮะแม่
ไปขาย
มาเห็ดมันมา มาไหลมันบ่ฮะแม่
มาวนอีกแล้ว
คน อีแม่นะ บ่มีนะแม่ค่อยจะหล่อในสวนนี่
มันบ่มีได้หาได้มีคนเห็น
อืมไม่ใช่แม่มาเบิ่งดู มากระวนอยู่อุ้ยแม่จะประหยัดบ่ยืด ถ่าย อืมงูยังฮะ
งูสิง
เจ้าคือบ่ยานแม่
นั่นนี่
เจ้าคือจับมัน ฮะ
จับวะ
ย่านละวะ
เรื่องชุดนะคะ
จะไปเห็นได้จังเลยแม่
อ่ะมันเห็นนวล
อืมอันนี้ยังเด้อ
มันกกไม้
ปล่อยมัน
ปล่อยก็ปล่อยแล้วมาสิเห็ดกับมันให้มานี่ถ้าก่อนยังปล่อยมัน
แม่อย่าอย่าเหตุแม่ห้อยอีน่ายนี่
พูดได้ไหมนี่
เอาอย่าจะเอาไปนะแม่
เห็นขาดไม่ใส่ด้วย
จะกี่ยังอุ้ย อืมนะ นี่บางนาดเขาก็เป็นลายอยู่เนาะแม่ หากท่านได้ชุกเนาะ ผู้เจ้าเขาก็มาหลัก <laughs> ผู้เจ้าเขาได้หมักมากินของเฮานะ ยังขุดหาขุดจิหลอกเนาะพี่น้องมานี่จักสิได้เท่าใด จักสิได้จักโตเนาะไม่ปล่อยมันได้ไหมเด้อ นี่พี่น้องสิมาหนักจิหลอนะมันนี่จักสิได้จักโตในใส่เลย อาสิหายเลย <laughs> ตัวนี้นะจนไปสิบ่เป็นนี่นะ
แต่อยาก
ก็ได้แต่ใส่เนาะ
มันอ้วนขนาด
น้ำมันขนาดได้นี่มันสิรอดอยู่บ่ซะเนาะหมูสิบ่ยันซะบ่
ต้นนะแต่อยาก โอ้ย
มือนั้น
ไปต่อ
มันสิยันยังเด้
คนนี้ตายกันมือนั้น
ตาสะอ่อนเจ้ากูให้ไผ
ซ้ำนี่สี่หาโต โดนหน้าเขา
เจ้าพูดให้ไผ
กกพูนกกกระทา
เจ้าพูดให้
ตาย
พูดให้ตายตายไปกินกรุงเทพผ่านกรุงเทพ
ไผ ผากให้น้ำไผไป
โอ้ยเอาท้อนเฮ้ย
มันว่า
มาแย่งมันอยู่
เออ <laughs> แป้งมันเลย
แพกมันก็เอาไว้ไปปล่อย
เอาไว้ก่อนนะ
เห็นบอกไปปล่อยงูสิง
ปล่อยเลย
หนึ่ง
ปล่อยเลยดิ
อะไรเอามันแบบไม่ปล่อย สองสามสี่ห้า
คือบอกกินโล
ฮะ
คือบอกกินโล
หกเจ็ดแปด
บอก เพิ่นจะกินแล้วกูหอกบอกเพิ่นกินมันจ่อย
แม่ไปเด้อเด้
อ่ะมันจะกี่อ่ะป้าเออ
แปด
งูยำนี้
งูยามบริเสได้ข้าวเด้อ
ยามนี้ก็สร้างแล้วมันจ่อย
เดือนสิบสองอ่ะมันมันได้พร
เก้าสิบสิบเอ็ด
ข้าวเดียวแล้วเบิด
ฮะ
สิบสองสิบสาม
ข้าวเดียวเบิดแล้ว
ค่าเดียวมือ
สิบสี่ สิบห้า
บอก
กับอัน เฮ็บก็กินได้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อืม
บ่ไปตะกิน
สามสิบเอ็ด
เฮ็ดยังว่างู
เฮ็บจะคือเฮ็บกินงัวนี่เด้
สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก
งัวยามงัวยาม งูยามนี่ไปตะกินเด้อคันว่าอยากกินจริงน่ะไปตะกิน
สามเจ็ดสามแปด
กินแหละตะกี้ว่าสิไปขายไอ้แยง
สามเก้าสามสิบ
อุตส่าห์บ่ตีมันตายได้กะเอาเอาเสียมเน่นเอาคอมัน
สามเอ็ดสามสอง
ทางมาทางยางหลัดเลยก็มันก็เลยมันจะขึ้นกกไม้
สามสามสามสี่
มาไปจองห้างลง
สามห้าสามหกสาม
แล้วกูก็เอาเสียมตีไหลมาออกแล้วก็เอาเสียมผมเอาหัวมัน
โอ้ย แม่น้อยเด้ แม่น้อยเก้า
มามาป้าป้า
สี่สิบแม่เอาก็ได้น้อยเด้
บักอนาบริยานได้บักตะนะ
สี่สิบ
เอามาทิมใช่เพราะว่า
สี่เอ็ด
ไอ้ยังหัดปลาแหล่บอก
สี่สอง
เพิ่นว่าไอ้ยังน่ะ
สี่สาม
ไอ้ยังของเพิ่นน่ะเพราะว่า
สี่สี่
บริยานสัตว์ติ
อืม
มันสิว่ามันยานมันบริยาน
ตกใส่แขงหม้อผัดหม้อผัดแล้วบ่อยากหยาด
สี่แปด
ใจไปสู้หมอผัด
สี่เก้า ห้าสิบ
เต้นมันยังสิยะ
มาหอดหกหกสิบแล้ว
เพียงแม่ที่หนึ่งแม่ก็ปากประสานเงียบ
ห้าเอ็ด ห้าสองห้าสามแน่ลงทำตัวใหญ่ฮะ
เทียงอยู่คือบักเต้นมันยังเทียง
ห้าสี่
จะเห็นบ่คันว่าไปว่ามา ทุกมื้อเด้
อันเมื่อเมื่อนั้นได้ถามเพิ่นว่าไผลักกินขนมกูนะบ่ได้ยอมรับแล้วกูฮักก็เห็นธงกองอยู่ในผู้
ทุกมื้อเด้
<laughs> ขอพากนะ
ป้ามือมือน่ะนะป้าเพิ่นเอาแบกไม้กับบักผัดเนาะมือน่ะเนาะ ลงจากก้มมะม่วงให้ป้าแล่นกันให้ดิ
ห้าสิบแปด
อืม
เรื่องบักตากับว่าญาติกันแล้วมาถึกเขา
ได้หาสิบแปดโต
เพิ่นเอาบักตาบักผัด
ว่า
ได้หาสิบแปดโตเนาะ
ญาติกันเพิ่น
ยังบ่ฮอดโลไอ้ซ้ำ
โอ
ก็เลยว่ามึง
้
ฮะสินับให้แม่ก่อนวันนี้นั่น
ว่ามึงอะไรหยอกกันจะเกลือแค่คำตาจะเห็นบ่ซั่นเนาะคันมันถามว่าเห็นน่ะแม่นโลกยังก็ได้แต่มันถาม
นี่ หาสิบแปดโต
ที่เราหน่าน้อยก็มีเนาะ
มันจัง จะเห็นบ่ซั่นเนาะมึงอย่ามาว่ากูจัก
ของเจ้าหาแลกปีก
อืม
นิสัยบ่ดี
ตัวปีกสองโตพุ่นเด้อ
เขาได้หาสิบแปดแล้วเนาะของฮะ
อืม
เงียบไปเลยสิ
มันก็บ่ฮอดร้อยแม่
โอ้ยมันขุดบ่ลอย
หนึ่ง สอง สามสี่
ไปไปไป
อันเดือนถามหายังคือกัน
ห้าหกเจ็ด
แรงในยอนจนปะ
แปดเก้าสิบ
เป็นแล้วกับตาบานแบบนี้
เออเนาะบ่มีหาไม่เคยรู้จัก
สิบเอ็ด
ไผ
สิบสองสิบสาม
ดอน
สู้ได้บ่
เฮ็ดกบ
โบเลยมันเน่าเบิดยังวะ
แต่ว่าบ่มีใครรู้จักดอนแต่ว่าสิจื้อไว้ว่า
ดอนใส่
ทางกกเชือกทางเที่ยวเด้
สิบหก
อืม
เชือกทางเที่ยวมาแต่บ้านแต่เพิ่นมาแต่หัว
โอ้ เขาไปชัว
มันใกล้กับหมองตัวมันเคยออกนั่นเด้ล่ะใช่ไหมหันทางกันทางกันไหมพอแล้วนะก็ออก
เก้า
จัก
ว่าหู
กูบ่จักดอกจักดอนได้แหละ
เก้า
บ้านหนึ่งก็เป็นที่ดอกเลย
สิบเอ็ด
ดอนคุณเป็นโทษ
ก็เขาบ่เขาบ่จักอันแรกเขาจังอัน
มันบ่รู้จักมันยามมันอยู่มันตกช่วงนอนในลายของหก
ขึ้นแต่ห้องอันนี้
ของเจ้านะ
คุณจะห้องทั้งคุณเออเออคุณจะห้องอะไรอย่างไปไว้หน้าเมื่อบ้านนั่น
ได้ซาซองโต
เดี๋ยวเขาคนเลย
ฮะ
ได้ซาซองโต
ไปซะซองเนี่ยวางหันกะหกสิบแปดสิบสอง
โอ้ยกูสองเหลือยังบ่ฮอดร้อยเมื่อไหร่ดิ
เลือดมาอยู่ที่ร้อยตายเหลือมันตาย
เฮาน่ะได้หาสิบหาสิบแปดเรายังบ่ฮอดร้อย พี่น้องมานับใส่เถือที่สองเนาะ เบิ่งว่ามันสิฮอดร้อยหรือบ่ฮอด เที่ยวที่สองเลยได้นี่ ห้าแปดห้าเก้าหกสิบ หกเอ็ดหกสองหกสาม หกสี่หกห้า หกหก หกเจ็ดหกแปด หกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง หก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก อืมเจ็ดเจ็ดอ้าว บ่แม่นตัวนี้มันตาย อืม เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด
สิขึ้นเลย
แม่จะเบิ่ง
อืมเฮ้ยยันแล้ว
ยันกับมันหัน เอาลูก แน่ ตกซ้ำ
เห็นบ่สุดท้ายให้ไก่กินเท่าไร
ได้เจ็ดสิบแปด
ยุ่งในแคน
อืมก็ลอยลอยเนาะ เขาอีเม
<laughs> สองเถือก็ได้เจ็ดสิบ
เขาหมายเลยเด้อ เจ็ดสิบแปด
อ่า
เหลือเก้าตรงโตอดเอา
<laughs> ยังเหลือซาซองโตอดเอาอดเอาอ่ะมันได้ไปคุดขอบสตินะ
โอ้ยบ่บ่ขึงได้ผูมันจะพูดแทงได้ใส่
ว่าขึ้นไปคุณเลย
น้องเจ้าได้เท่าไหร่นะ
ยังแต่ที่
ได้แปดสิบอ่ะแปดเอแปดสอง นี่ได้ได้แปดสามแปดสี่ แปดห้า แปดหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เบิ่งเลยพี่น้อง มีแต่น้ำมัน เก้าเอ็ดเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เจ็ด หกแปด
เย็บบ่เป็น
หกเก้า
เดี๋ยวมาพูด
ร้อย
พูดพูดผักกระด้างเนาะ
หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เลยแม่
นับไปแล้วแค่ไม่แต่ไปก็ไป
ไม่ใช่เลยแม่
บ่ฮู้แล้วของทางไหนแล้ว
เว้
เอาเอาเฮ้ยเอา
หนึ่ง สอง
นี่นี่ในขานี่
สี่
บ่
ห้าสองห้า
เพื่องมันเบิดแล้ว โอ้
หาโต
หน่อยจอยเพชร
ของหายังไง เจ้าสองเนาะ
อืม พอเนาะ
เจ้าก็มาหาหลอกขุดนะพี่เนาะ
นี่หักมัน บ่นั่นโตบ่ใหญ่ก็มันบ่ลายไปได้เข้าก็คุดแล้ว
ยังซาวซองโตจากนี้หอลอยเนาะของนี้เดี๋ยวจากหน่อยสิลงไปขุดมาใส่สามเถื่อเสือที่สามกำลังสิไปเนาะเมื่อยดิเดี๋ยวเขาเจ้า
มันก็มีหั่นแหละ
เขาเจ้าก็หาหลอกขุด นี่นี่ก็มาแต่ขุดจิโหลเลยเนาะพี่เนาะ ขุด ขุดมาใส่พอดีหอดลอยเลยเนาะเมย์เพิ่นก็ได้ลอยนี่ก็ได้ลอยพอดีสองร้อยโตเนาะพี่เนาะ ไก่มันเนาะ เนี่ยนี่ก็สีเมื่อบ้านเนาะบัดนี้เมื่อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วกัน เห็ดอยู่เห็ดกินพอดีตอนนี้มันก็ขำเลยเนาะพอเพิ่นหลาดงัวเนาะพี่เนาะ เฮาคุดซ้ำเถื่อจัง <laughs> หอดลอยเนาะเพราะว่าควายมันก็ลายอยู่แต่ว่ามันเลิกแล้วก็ขาหาหูก็ยากเนาะพี่น้องขาหางใหม่แล้วก็บ่เห็นหูคลิปนี้ก็ฝากไว้ใช่ไหมเนาะบ๊ายบาย